สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆ เพื่อให้ท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิสโอครับ
พี่โอครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ BTS วงเวียนใหญ่นั่นเอง
วันนี้พี่พาบูมกับท่านผู้ชมมาย่านวงเวียนใหญ่ฝั่งธนครั้งแรกเลยนะ
ครับ
จะพามาดูโครงการของ Land and House ชื่อโครงการ The Room วงเวียนใหญ่
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่เลยสำนักงานขายกับตัวโครงการเขาอยู่ที่เดียวกันนะบูม
อืม ครับผม
โครงการนี้พี่จะพามาเน้นเรื่องห้อง
อืม สมชื่อ The Room เลยนะ
ใช่ เพราะว่าห้องเขาจัดฟังก์ชันค่อนข้างโอเคเลย
ครับผม
ไปไปดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปอ่าเข้ามาแล้วห้องตัวอย่างของ The Room วงเวียนใหญ่
เข้ามาแล้วครับ
ห้องแรกห้องนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาด สี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร
อืม
ซึ่งเป็นห้อง one bedroom ที่ใหญ่นะสำหรับโครงการสมัยนี้
เออ จริงด้วยนะพี่โอแบบอย่างห้องขนาดนี้โครงการอื่นนี่ทำเป็น one bed plus หรือเกือบจะสอง bed อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วห้องนี้ได้เป็นความสูง สองจุดเจ็ด เมตรด้วยนะ
อืม
ซึ่งปริมาตรของห้องมันจะกว้างแล้วเราสามารถทำตู้แขวนติดผนังข้างบนได้อีกมีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้น
ครับ อืม ครับผม
ห้องนี้เหมาะมากสำหรับการอยู่ หนึ่งถึงสอง คนเพราะพื้นที่มันโอเคเลย
อืม
เข้ามาในห้องปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอคือ digital door lock ซึ่งเขาติดมาให้แล้วว่าสมัยนี้ใครๆก็ติดตรงนั้นแหละ
เออ
digital door lock นะเข้ามาปุ๊บส่วน
ครับ
living area
อืม
ก็จะเป็นที่นั่งโซฟานั่งดูทีวีใช่ใช่ใช่เป็นพื้นที่แนวยาวนะบูม
เออให้พื้นที่มาเยอะนะพี่โอนะ ครับ
คือระยะเนี่ยก็มาตรฐานแหละระยะแต่ว่าตรงนี้พื้นที่แนวยาวเราวางโซฟาแบบ
ตัว L ได้เลยเออ
ตัว L ได้ซึ่ง เวลาวันเสาร์ฟุตบอลมาเราโดนไล่ออกมาดูทีวีข้างนอก
อืม
เราจะได้นอนข้างนอกได้สบายๆไงเพราะว่านี่โซฟามันกว้างไง
เออจริงนะพี่โอนะ ครับ
นะโอเคก็
ผมนั่งเล่นเกมจนถึงดึกได้เลยอ่ะ
อยู่สบายแหละส่วนตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นส่วนของส่วนรับประทานอาหารซึ่งวางโต๊ะกินข้าวขนาดสองที่นั่ง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโต๊ะกินข้าวสองที่นั่งของนี่มันโต๊ะใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
จัดวางถ้วยชามอะไรต่างๆได้เต็มที่เลย
ไม่ใช่กินมาม่าสองถ้วยอ่ะ
ใช่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ชนกัน
บางที่เออโต๊ะเล็กนิดเดียวเขาห้ามถ่ายรูปอะบูม
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกพี่เราถ่ายวิดีโอ
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นส่วนของครัวแผนที่ครัวของที่นี่เขาให้แผนที่แยกฟังก์ชันซ้ายขวาฝั่งนี้เป็นส่วนล้างล้างจงล้างจานฝั่งนี้เป็นส่วนทำอาหาร
อ่า ครับ
ซึ่งอธิบายก่อนก็คือชุดแผนที่ชุดนี้ของ Modern Form
อืม
ตัว counter top เนี่ยเป็นหินสังเคราะห์
ครับ
ซึ่งมันจะทนความร้อนทนกรดทนอะไรได้ค่อนข้างทนแรงขีดข่วนทนอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ส่วนนี้เป็นเชาอ่าเป็นอ่างล้างจานแบบฝัง
ครับ
ซึ่งงานก็ค่อนข้างเรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
อืม
ด้านนี้ติด กระเบื้องโมเสกเวลาเลอะเทอะล้างทำความสะอาดง่ายแล้วมัน
อืมดีกว่าผนังปูนแน่นอน
ใช่แล้วมันก็สวยงามด้วย แล้วก็ส่วนของด้านนี้ ก็เวลาเราทำอาหารเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เขาเลยไม่ติดโมเสกเขาจะเป็นกระจกให้
อ๋อมันก็จะสะอาดขึ้นไปอีก
ล้างทำความสะอาดง่าย
อืม
ชุดนี้ให้หมดเลย
อ่าครับ
ให้หมดเลยนะ แล้วก็ดูชุด Soft Close ของ Modern Form ก่อน
อืม อ๋อปิดแรงๆได้เลย
ปิดแรงๆก็เต็มที่ไม่มีปัญหา
แบบผมแบบพี่โอเนี่ยจะได้ไม่พังนะ
ใช่ก็ไม่ต้องกลัวพัง นี่ก็เป็นฟังก์ชันกับของที่เขาให้ แต่จริงๆ flow มันจะขัดๆหน่อยนะ
ยังไงพี่โออธิบายหน่อย
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ
ครับ
อย่างแรกเนี่ยพี่คิดว่า พวกไอ้ตัวชุดที่ทำครัวเนี่ย ที่เป็นตัวเตาต่างๆ มันควรจะมาอยู่ด้านนี้
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำครัวเนี่ยเราเปิด
อ๋อจะได้ระบายอากาศง่ายนะ
หยิบออกไปได้เลย ใช่ แล้วเอาซิงค์อ่ะมาอยู่ด้านนี้
อ่า
ซิงค์ล้างจานอยู่ด้านนี้พอซิงค์ล้างจานมาอยู่ด้านนี้มันจะอยู่ฝั่งเดียวกับตู้เย็น
ฝั่งเดียวกับตู้เย็น
แล้วตู้เย็นเนี่ยมันเปิดจากด้านนี้บูมเห็นปะ
ครับ
เวลาหยิบของออกมามันจะไม่ค่อยสะดวก
อ๋อมันจะติดติดนะ
มันควรจะมาอยู่ด้านนี้
มาอยู่ด้านขวาดีกว่า
ใช่ ตู้เย็นอยู่ด้านนี้เปิดปุ๊บออกมาหยิบจับทำนู่นทำนี่ได้สะดวกกว่าเยอะ
ครับผม
แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาออกแบบมาก็เป็นประมาณนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูของระเบียงกันบ้าง ระเบียงออกมาปุ๊บ เราจะเจอคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่า
ซึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้ มี grille ปิด
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวดันลมร้อนออกมาทางนี้นะ
ครับ
ด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่วางเครื่องซักผ้า
เออ
ส่วนตรงนี้เนี่ย เปิดได้นะ เปิดได้สามอันเลย
อ๋อ เปิดได้สามบานเลย
ใช่ใช่จะได้ไม่อึดอัดไง
ครับ
ไปดูห้องนอนกันบ้างปะ โอเค ห้องนอนเนี่ย เราจะเห็นว่ามีผนังกระจกเข้ามุมปื๊ดให้แบบนี้
อ่า
เพื่อดึงแสงจากฝั่งห้องนอนเนี่ยเข้ามาส่วนของ โซฟาดูทีวีใช่
living area
ไม่งั้นตรงนี้อับมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ตรงนี้พอเปิดตรงนี้ปุ๊บยังสามารถ take view รับวิวผ่านทางนู้นดูไม่อึดอัด มีมิติที่เชื่อมโยงต่อกันได้
อ่าจริงด้วยนะพี่โอ แล้วมันจะได้เปิดไฟน้อยๆด้วย
ใช่ แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการ privacy เราก็ติดม่านติดมูลี่ซะเปิดปิดได้
ครับ
แค่นั้นเองนะ
ครับ
พอเข้ามาในส่วนของห้องนอนเนี่ย ฟังก์ชันห้องนอนห้องนี้ก็มาตรฐาน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเรียกว่าฟังก์ชันที่น่าสนใจคืออันนี้
อ่าเดเบส
ใช่ เอ้ตรงนี้เขาบิวเป็นที่หนังสือเพื่อเราหยิบมานั่งอ่านหนังสือรับแสงธรรมชาติจากตรงนี้
เออ อ่าตอนกลางวันนะนะ
ใช่ นี่คือเขาดีไซน์มาแบบนี้จัดให้ดูเป็นแบบนี้แต่
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ใช่คนชอบนอนอ่านหนังสือแบบนี้ เราสามารถทำตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานได้
อืม เออเนอะ
เอาโต๊ะทำงานมาตั้ง
เราจะได้ไม่ต้องมองผนังทึบๆนะ
ใช่ก็มีวิวที่เปิดโล่งไง
ครับ
เวลาทำการบ้านทำงานเราก็ทำตรงนี้ไม่นั่งไม่ทำตรงบนเตียงอย่างเดียว
เออนะไม่งั้นทุกอย่างก็อยู่บนเตียงหมด
ใช่ ถูกต้อง โอเค ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำห้องน้ำผนังตรงนี้เป็นผนังไม่ทึบ
อ่า
ให้แสงเข้าได้ แต่ก็มองไม่เห็นเพราะมันเป็นฝ้า นะเข้ามาใน
อืมแม้ว่าจะปิดประตูก็ยังได้แสง
ถูกต้องเข้ามาในห้องน้ำปุ๊บ ก็จะเป็นฟังก์ชันมาตรฐานเป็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 นชุด shower box
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างหน้า
อืม
ก๊อกแบบฝังผนัง
อืมดูเรียบร้อยดีนะ
ซึ่งก็ ทำความสะอาดง่ายไง ไม่ต้องเลอะเทอะก๊อกไง
อื ม
แล้วก็อันนี้ที่พี่ชอบพี่ชอบอยากให้มันมีที่วางของแบบหยิบง่ายมากกว่า
อ๋อพี่โอแก่แล้วใช่ไหม <chuckles> วางมีที่เท้าเขิงเท้าแขน
ไปไม่เป็นเลย
เออ <chuckles>
แต่ว่าเขาก็แก้นะก็คือก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางของให้ตรงนี้นี่เขาให้มาด้วยนะ
ครับผม
กระจกบานเล็กไปนิดนึงอยากได้กระจกบานใหญ่ๆแล้วก็ส่วนตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นที่วางของพาดพงพาดผ้าถ้าเราไม่ใช้ฟังก์ชันแบบนี้เราทำเป็นที่เก็บผ้าก็ได้ที่ทิ้งผ้าอะไรพวกนี้เอาไปซัก
ครับ ครับ อืม เป็นตะกร้าผ้าเนอะ
ถูกต้องเข้ามาตรงนี้อันนี้ชอบนะเพราะว่ามันอาบน้ำได้หลายคนดีมันกว้าง
<chuckles> รายการนี้นี่ส่งเสริมให้คนอาบน้ำมากกว่าหนึ่งคนตลอด
ใช่เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆแต่จริงๆแล้วพอพื้นที่มันกว้างมันไม่อึดอัดเวลาอาบน้ำมันต้องมานั่งกังวล
ครับ อืม
บูมจะเห็นว่าฝักบัวเนี่ยมันอยู่ระดับมือหยิบง่าย
เออ
เพราะว่ามันเป็นฝักบัวแบบถือ
ครับ
ไม่ใช่ฝักบัวแบบวางแบบนี้เพราะว่าถ้าเราจะใช้ฝักบัวแบบแบบที่อยากจังเนี่ยคือเป็น
ครับ จากข้างบน
rain shower อยู่ด้านบน
อ่า มี rain shower อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ติดที่วางสบู่มาให้เรียบร้อยแม้แต่เล็กไปหน่อยก็เถอะ
ครับผม
โอเคนี่ก็เป็นห้อง one bedroom นะอยู่ หนึ่งถึงสอง คนโอเค
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องที่อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นห้อง two bed กันบ้าง
ไปเลย
ไปเข้ามาแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้อง
มาแล้วครับ
two bed นะ แปดสิบแปดจุดห้า ตารางเมตร
ครับผมพี่โอ
พี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้จะรู้สึกเหมือนกับมันเป็นบ้าน
เออ
เพราะว่าเขาจัดพื้นที่ส่วน living area ไว้
อ่าใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่เยอะ <laughs> ใช่แล้วก็ห้องนี้เป็นเพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตร
ครับผม
ก็ปริมาตรของห้องก็จะค่อนข้างกว้างนิดนึง
ครับ
เข้ามาตอนแรกที่เราเจอก็คือส่วนของครัวนะ
อืม
ซึ่งเป็นครัวปิดทำอาหารได้จริงจังไม่ต้องกลัวกลิ่นออก
อืม ครับผม
แต่ดูโล่งๆเพราะผนังเป็นกระจกหมดเลย
อ๋อ เป็นผนังกระจกหมดเลยนะครับ
ผนังเป็นกระจกหมดเลยขณะที่เราทำครัวอยู่ข้างในเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนในห้อง
ครับผม
ได้ในบ้านได้
ครับผม
โดยที่ไม่ดูอึดอัดเพราะว่าไม่ใช่ผนังทึบ
อืม
ครัวนี้ฟังก์ชันการทำงานเป็นแบบนี้นะบูม
เองจะ ครับ
พอเข้ามาปุ๊บพื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องละล้างทำความสะอาดได้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของล้างจานล้างทำความสะอาด
อ่า ครับ
ส่วนด้านนี้ก็เป็นส่วนของการทำทำครัวทำครัวอะไรกันไป
มีเตาวางอยู่ตรงนี้
มีเตาสี่หัวนะใช้งานได้เต็มที่ผนังส่วนนี้เป็นผนังกระจกเพื่อให้มันเปิดโล่งมันเลยแลกมากับการเสียพื้นที่แขวนตู้แขวน
อืม อืม อ๋อ จะไม่มี
ใช่
ตู้เก็บของมาอยู่ฝั่งนี้แทน
เขาก็เลยย้ายมาอยู่ด้านนี้แทนไงแล้วก็ตู้เย็นก็ยัดเข้ามาตรงนี้
ครับ
อันนี้กลัวห้องนี้น้อยใจก็อุตส่าห์ปูกระเบื้องโมเสกไว้ให้
เออ
นะเดี๋ยวไม่เหมือนห้อง one bed
ครับ
แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะส่วนครัวเนี่ยเป็นครัวปิดแบบมีที่ระบายอากาศออกที่ระเบียงด้านนี้
อืม
อากาศเวลาทำครัวก็ระบายออกไปด้านนี้
อ๋อ ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีคอมเพรสเซอร์แอร์วางแล้วก็วางเครื่องซักผ้าไว้ด้านนี้ได้ซักล้างทำสะอาดอะไรอยู่ตรงนี้เวลาจะตากผ้าตากอะไรก็ทำตรงนี้เลย
อ๋อ ครับ เป็นพื้นที่ใช้สอยเลย
พื้นที่ใช้สอยจริงๆจังๆเลยป่ะไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างออกจากครัวมาแน่นอนเราต้องเจอโต๊ะกินข้าวมันอยู่ใกล้ๆกันเอาจงเอาจานมาวางได้อะไรพวกนี้สะดวกตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวขนาดสี่ที่นั่ง
ครับผม อ่า ครับ
แต่พื้นที่ตรงนี้วางหกที่ก็ยังได้วางโต๊ะกลมก็วางได้
อืม
นะเพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างโอเคเลย
อ๋อเวลาทำอาหารเสร็จปุ๊บสั่นกระดิ่งเรียก
ใช่ต้องเรียกเรียกมาทานข้าว เข้ามาปุ๊บ ตรงนี้อีกหน่อยนึงก็จะเป็นส่วนของ ส่วนของโซฟานั่งดูทีวี
อ่าครับ
ซึ่งพื้นที่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะพื้นที่เยอะอ่ะ
อ่ามีพื้นที่ให้วางโซฟาตัวใหญ่เลย
ใช่ ระยะก็ได้จัดชุด home theater ขนาดใหญ่ได้ แต่นี่ยังไม่พอนะ
ครับผม
ยังมีส่วนต่อขยายอีก บูมดูนี่
อืม
อันนี้ดูเหมือนเป็นระเบียงปกติใช่ไหม
อ่า
นี่เปิดสาม สาม สามชิ้นนะเปิดออกได้กว้างเลย
โหเปิดออกได้กว้างเลยนะเนี่ยพี่โอ
พื้นที่ตรงนี้ยังใช้งานเป็นส่วน indoor ได้อีก เพราะว่าตรงนี้เป็นระเบียงสองชั้น
อืมข้างนอกมีกระจกอีกบานหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เห็นไหม ใช่ถ้าเราเปิดก็เป็น open air แต่ถ้าเราปิดก็เป็นส่วนภายในบ้านละ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นส่วนภายในบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเรามีคนเยอะๆ หรือเราอยากจะนั่งข้างนอกรับวิวอะไรพวกนี้
อื
ก็มานั่งตรงนี้ได้
ม ก็ได้องค์ได้แอร์เหมือนกันนะไม่ร้อน
ถูกต้องไม่ร้อนแต่ได้วิวไง อยู่ใกล้ชิดกับวิวมากกว่า
ครับผม
ตรงนี้เอาชุดน้ำชามาตั้งนะ นั่งจิบชาสบายๆตอนบ่าย
เออจริงด้วยนะ
ชุดนี้นั่งสบายๆ แต่เขาไม่ให้นะ
เออ
ชุดนี้เขาติดมาเป็น
อ่า
prop เฉยๆ พื้นตรงนี้ได้เป็นไม้เทียมนะ
ครับ
ซึ่งไม่ต้องกลัวไม่ขึ้นราไม่มีเห็ดงอกออกมานะ
อืม
โอเค ไปดูส่วนของห้องนอนกันบ้าง ก่อนจะเข้าห้องนอนเนี่ย จะมีห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำนี้ใช้ระหว่างห้องห้องนอนเล็กกับส่วนของ living area
ครับผม
ก็ฟังก์ชันค่อนข้างคล้ายกับห้อง one bed ที่เราเพิ่งดูมาแล้ว งั้นพี่ขอข้ามไปเลยนะ
ได้เลยพี่โอ
พอเข้ามาในห้องนอนเล็ก ซึ่งก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ พื้นที่ก็พอใช้สอยอยู่
อืม ครับ
สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเขามีเตียงบิวมาให้แบบนี้
อ่า
เออ พี่ลืมบอกไป ห้องที่นี่เนี่ยมีขายสองแบบนะ
ครับ
แบบ fully fitted ให้เฟอร์บางส่วน
ครับ
กับแบบ fully fur คือให้เฟอร์แบบจัดเต็มแบบนี้เลย
อืม
ถ้าเราซื้อแบบ fully fur เราได้เตียงแบบนี้
อ่า
ซึ่งเราก็นอนรับวิวได้เพราะมันเป็น bay window
อ๋อเอ้ยพี่โอแล้วห้องนี้ดูทีวียังไงอะ
ก็ต้องติดทีวีแขวนผนัง
เออ
แต่มันมีข้อเสียก็คือมันเอียงเอียงนะ มันไม่ได้ center อีกข้อหนึ่งก็คือเตียงมันเตี้ย
ครับ
เวลาดูทีวีแล้วมันจะเมื่อยคอนิดนึง
อืม
เตียงเนี้ยเขาเจตนาบิวมาเป็นแบบนี้เพื่อให้มันชิดกับชิดกับผนังที่เป็นส่วนของรับวิว
อืม
แล้วไม่ทำสูงเพราะว่าต้องการให้วิวมันเต็มที่
ครับผม
เดี๋ยวไปดูส่วนของ Master Bed กันบ้าง ส่วนของ Master Bedroom เออนี่เป็นตู้อเนกประสงค์ที่เขาก็บิวมาให้นะ เก็บรองเท้าได้ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นชุด
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าเออซึ่งเขาก็ให้วัสดุมาแบบนี้นะ
อ่า
แล้วนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเหมือนกันเก็บของได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งคล้ายๆกับห้อง one bed แต่ใหญ่กว่า
ครับ
เข้ามาในห้องนอนเนี่ย ห้องนอนก็ฟังก์ชันค่อนข้างมาตรฐานมีทีวีปลายเตียงติดได้ พื้นที่ประมาณเท่าที่เราเห็น ถ้าจัดดีๆ สามารถวางโต๊ะทำงานตรงนี้ได้อีกอันนึง
อืม
แล้วก็ตรงนี้ห้องนี้เนี่ยจะได้วิวเต็มที่เลยเพราะว่าได้ผนังกระจกพื้นจรดเพดานเลย
เออจริงด้วยนะพี่โอ
ใช่ อันนี้ก็เปิดได้
อ่ามีบานกระทุ้งสองบานแบบนี้
บานกระทุ้ง ใช่ นี่ก็เป็นห้อง two bed ของ The Room วงเวียนใหญ่ เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันข้างนอกกันไป
ครับผม อ่าพี่โอครับ
เป็นไง
วันนี้เราก็ได้ดูห้องตัวอย่างสองห้องเลยนะของ
อืม
The Room วงเวียนใหญ่ครับผม
ใช่ แล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการฝั่งธน โครงการแรกที่เราพามาดูเลยนะ
อืมจริงด้วยนะเออพี่โอแล้วโครงการนี้มันเหมาะกับใครครับ
อืม ฟันธงเลย โครงการนี้เหมาะกับคนฝั่งธน
อืม เออ
หรือคนวงเวียนใหญ่
ครับผม
คนที่คุ้นเคยกับทำเลแถวนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วเบื่อเหลือเกินกับการต้องขับรถข้ามสะพานสาทรที่มันติดๆ
อืมจริงด้วย
ก็เลยอยากได้โครงการบ้านที่มันอยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS แบบสะดวกสะดวก
อืมอย่างว่านะ บันไดรถไฟฟ้าที่อยู่หน้าโครงการเลย
ใช่ เดินขึ้นอย่างสบายอะนะ
ครับ
แต่คนที่ซื้อโครงการนี้ก็ต้องมีบัตเจ็ตสูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
อืมครับผมท่านผู้ชมและนั่นก็คือโครงการ The Room วงเวียนใหญ่นะครับจาก Land and House นั่นเอง
ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่อยากจะพลาดรายการของเรานะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ หรือสามารถเข้าไปที่ youtube dot com slash think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับและหากท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับก็อย่าพลาดรายการคิดเรื่องอยู่รายการดีๆมีสาระเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป พี่เลี้ยงปูอบวุ้นเส้น
ไป
ไป
หาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับก็อย่าพลาดรายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆมี เกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัย ทำไมพูดผิดวะ
บอกแล้วอย่าข้ามมัน พอข้ามมันไม่ซ้อมมันจะติดขัด